อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Modpack FTB StoneBlock สาม ไปเริ่มกันเลยค่ะ เป้าหมายของมิวในวันนี้คือการไปบุกปราสาทเนเธอร์ค่ะ เราเตรียมตัวมาค่อนข้างดีมากๆแล้ว มิวมีแหวนแห่งเทพแล้วค่ะ Ring of Arcana แล้วมิวก็มีดาบแล้วค่ะ แล้วดาบ Refine Obsidian เป็นดาบที่เราได้มาจากไหนไม่รู้ค่ะ เห็นอยู่ในระบบเก็บของของเรา จะสังเกตว่า Refine พื้นฐาน damage จะสูงกว่าค่ะ แต่มิวใส่ Enchant Sharpness ก็เลยยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่ โอเค ดังนั้นดาบธรรมดามิวจะเก็บเข้าคอมพิวเตอร์ไว้เลยค่ะ มิวพกถ่านไว้แล้วเพื่อเป็นอาหารของเรา เรามีแหวนแล้ว เรามี warp ไปกันเลยไหมคะ ใช่ ไปกันเถอะ อันนี้คือโซน Wither ค่ะ ที่เราเตรียมไว้ เรามียา night vision แปดนาทีค่ะ เออ โลกที่สว่างคือโลกที่ดีค่ะ แล้วมิวก็เตรียมท็อตมาด้วย ท็อตอันนี้คือท็อตที่ดีมาก คือ monster จะไม่สามารถเข้าใกล้เราได้ค่ะ พอมิวมี Ring of Arcana มิวก็บินได้ เออ ใช่ พอเราบินได้นั้นการสำรวจทุกอย่างมันจะง่ายมากค่ะ เพราะเราไม่ต้องกลัวอะไรมากมาย จริง มีท็อตช่วยชีวิตด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว ทำไมมิวใส่นี้ไม่ได้ แปลกมากเลยค่ะ เอ๊ะ โอ๊ย ใจเย็นลูก ใจเย็นลูกนี่ เราปักท็อตนี้ได้ค่ะ ข้อดีของการปักท็อตนี้คือ monster จะไม่สามารถเข้าใกล้เราได้เลย ใช่ อ้าว เฮ้ย ตัวพิเศษเหรอทำไม skill ไปหลุดอ๋อโดน โดนท็อตเนี่ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย Blitz Spawner แล้วทำไมมือมาใช้การ์ดจับไม่ได้ อะไรคือ Blitz Spawner ทำไมหน้าตามันเหมือน Wither Spawner จังเลย ทำไมหน้าตาเหมือน Wither Spawner จังเลยอะไม่รู้ค่ะ ขุดได้นะ แต่เก็บไม่ได้ งงเหมือนกันค่ะ มิวมีสิ่งนี้ <laughs> นายจะสู้พลังเราได้เหรอ โอ้โห มันสะท้อน โอ้ถ้ามันสะท้อน damage ปึ๊บ <laughs> นั่นเลยค่ะ เรามีสิ่งนี้ยิงด้วยพลัง อี เอ็ม ซี ค่ะ โอ้โห ถ้ามันสะท้อน damage ใส่หมิวตายเองนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะนั่นน่ะ เราไม่กลัวอะไรหรอกนอกจาก damage ตัวเอง โอเคลูก เป็นไงคะ สู้ง่ายไหม <laughs> ง่ายมาก ตัวนั้นมันอยู่ห้องไหนแล้วนั่น เห็นยิงสองรอบสามรอบแล้วนะคะ อ๋อ อยู่ข้างบนนี้หาไม่เจอ <laughs> เออ เป็นไงคะ ดีไหม ดี เปิดระบบคอมพิวเตอร์แม่เหล็กดูด item ค่ะ ชึบ นี่ไง เข้าตัวเรา ปกติหมิวชอบลากเข้าระบบคอมพิวเตอร์ไปเลยค่ะ มันก็จะชีวิตง่ายดี แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเราได้อะไรมานั่นเอง <laughs> เราเล่นแบบไหนก็ได้ค่ะ ไอตัวพิเศษ นะ แน่ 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 มัน มันเล้าหรือ <laughs> ธนูเนี่ยมันมีดีแค่ความเร็วค่ะ damage ไม่เท่าไหร่หรอก โอ้โห แมว หวานจัดไปค่ะ นี่มันการเคลียร์ที่ดีนี่นะ ล่ะตัวเองไปกันคนละฝั่งค่ะ <laughs> Indicator torch มันโกงค่ะ torch เนี้ยน่ะ จริง <laughs> นี่มัน creeper บอกแล้วฉันจะทำอะไรแกได้ <laughs> ใช่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บ วนทุกคนคะถ้าเรารำคาญเสียงเวลาที่เราเปิดปิดค่ะเราสามารถตั้งค่าได้ที่ตรงนี้ค่ะ นี่แล้ว search คำว่า Project E ค่ะแล้วไปตรงนี้เลย Uncharted Project E ค่ะ ปรับเป็น All ทั้งหมดก็ได้จะได้เห็นค่ะ Uncharted Project E ค่ะสำคัญที่สุดจ้าปักท็อตค่ะ <laughs> เป็นการเคลียร์ dungeon ที่ <laughs> มันก็ต้องวิธีนี้แหละนะ เปิด เปิด เคลียร์เปิดค่ะงอน ตัวพิเศษแล้วนั่นน่ะ เออจัดไปค่ะ แล้วเป็นธนูที่ล็อกเป้าด้วยนะคะกดกวาดไปเดี๋ยวก็โดนเอง นี่ยอดเยี่ยมค่ะเปิดกล่องสิอะไรเอ่ย โอ้โห trident นะคะสุดยอดมาก เปิดเข้าระบบคอมพิวเตอร์เถอะ <laughs> ใช่เปิดเข้าระบบคอมพิวเตอร์เถอะค่ะ แล้วก็ในนี้เขาก็จะมีของให้ค่ะแต่หมิวสังเกตว่าของในกล่องก็ดีระดับหนึ่งนะอืมตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีโอเคค่ะไปปุ๊บปักค่ะ <laughs> กรง spawn แม่มดค่ะเก็บอย่าได้รอช้าเห็นไหมเขาปายาเขาก็ปายาไม่ได้ค่ะท็อตนี้มันคือท็อตที่ดีจริงๆ โอเค ไหนดูซิตัวเองปึ๊บสแกนไข่ spawn ซอมบี้ยอดเยี่ยมค่ะ แล้วตรงนี้ล่ะลูกโอเคเค้กอืมไอตัวนั้นมันมีเกราะน่ะ ไม่เป็นไรลูก เก็บคือเก็บเข้ามาเลยค่ะเก็บเข้ามาอ้าปีกค้างคาว อันนี้ก็ของ drop จากมอนค่ะ ยอดเยี่ยม night vision มิวจะหมดแล้วมิวต้มมาอยู่ค่ะสองชุดอืม พอหมดแล้วก็มืดเลยเงียบ อ่ะตัวเอง ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ไม่ไม่ใช่ไข่ spawn เหมือนมีกรง spawn ยังไงไม่รู้เลย มันเกิดมาเรื่อยๆอะ จึ๊บปลาไปค่ะ ขอดูก่อน โอเค อุ้ยของ trident enchant มี mending ด้วยค่ะยอดเยี่ยม <laughs> แบบชีวิตเราไม่สนไม่แคร์มอนเลยค่ะ <laughs> อันนี้อะไร tablet challenge ไข่ spawn แกะค่ะสุดยอดมากอืออ่าจ้าเออนั่นแหละเคลียร์ให้หมด <laughs> ให้เขาเคลียร์กันเองค่ะง่ายที่สุดแล้วอืมปึ๊บ ยิงค่ะ เคลียร์ อย่างรวดเร็ว ปึ๊บ อ้าวเขาปาโดนกันเองด้วยค่ะ จึ๊บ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 ขึ้นไปเก็บกรง spawn ค่ะเหลืออยู่หนึ่งตัวนี้นะ ยืนนิ่งเลยมิวปัก mega torch ไว้ไหมคะเผื่อว่ามันจะเป็นมอนที่เกิดตามธรรมชาติเขาจะได้เกิดไม่ได้ไง โอ๊ยตัวนี้ตัวพิเศษถอย เวฟ อัดเข้าไปค่ะธนูไม่แรงแต่รัวค่ะ เออมันมาไม่มันมาไม่หยุดเลยเนาะหมิวว่ามันต้องมีกรง spawn หรือมีอะไรสักอย่างแน่นอนค่ะแถวๆนั้น Induction Torch craft ได้เรื่อยๆค่ะเนี่ยมัน craft ไม่ยากเลยอะราคาถูกค่ะ แค่มี redstone torch ก็ craft ได้แล้วอะ Interdiction อะ จริงง่ายมาก ถ้าเรามีศิลานักปราชญ์เรา craft เจ้าสิ่งนี้ได้เรื่อยๆค่ะอ๋อถ้าถามว่าเลเวลมิวหายไปไหนเลเวลมิวไอ้นี่นะคะเอาไปตี enchant บวกหา enchant มาใส่ค่ะเพิ่มเติมให้ชุดเราถึกขึ้นนั่นเองให้ดาบเราดีขึ้นเนี่ย เลเวลก็เลยหายไปจำนวนหนึ่งสองร้อยเลเวลสามร้อยเลเวลค่ะโดยประมาณ จื้อไปจ้านี่สุดเส้นทางถ้าถ้าเราคิดว่ามันอันตรายใช่ไหมสิ่งที่ทำนี่เลยค่ะปักท็อตลงพื้นนะคะ ได้ทุกอย่าง นี่ทางขึ้นอยู่ทางนี้มิวจำได้ชึบแต่ตอนนั้นเรามาเรามาแบบ stealth ค่ะแต่วันนี้เรามาเราแข็งแกร่งเออเราแข็งแกร่ง เฮ้ยมีหมูค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบันไดอันนี้เราโดนเราขึ้นบันไดมา โอ้หมู จึ๊บกรง spawn หมูนรกนี่เก็บค่ะ เวลาที่เราสัมผัสโดนบันไดบันไดในมอดนี้มันจะเลื่อนเร็วค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ โอ้ เฮ้ยนายเราปักท็อตเรื่อยๆค่ะ mega torch นี่คือปักด้วยความเชื่อ <laughs> นั่นอะไรข้างบนน่ะเอ้ย night vision อยู่หมดแล้วเหรออ๋อ โอเคอีกสามขวดค่ะ แต่ถ้าเป็น blaze หมิวก็ไม่ห่วงเพราะตอนนี้หมิวกันไฟละอืม อะไรเอ่ยข้างบน เปิดทางค่ะจะได้เห็น ปึ๊บ โอ้เจ้าตัวนี้ นี่แน่สะบัดทีเดียว เปิดกล่องโอ้โหของก็ดีค่ะ ของใช้ได้เลย โอ้ ancient นิดเออไม่เอาหรอก netherite หมิวรวยแล้ว <laughs> netherite ลืมไปว่าที่บ้านมี netherite เยอะค่ะ เห็น ancient debris ก็อยากจะขุด แต่ลืมไปว่ามีที่บ้านเยอะแล้ว นั่นอะไรเวกเหรอ อันนี้กรง spawn โอ้ skeleton จัดไปจ้า เก็บไปค่ะ อ๋ออันนี้กระจกอ๋อกระจกที่เราวางไว้ตอนนั้นแล้วหมิวเก็บกรง spawn นั่นเอง นี่แน่ เปิดกล่องหน่อยสิอ้าวกล่องนี้วางอ๋อหมิว loot ไปแล้วค่ะ ตอนนั้นเรา stealth มาค่ะด้วยการ ค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้กล่องพวกนี้หมิวก็เปิดหมดแล้วค่ะ โอ้แต่วันนี้เราเดินอย่างกลางขึ้น <laughs> เรียกว่าเดินอย่างมั่นใจเออค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองแข็งระดับหนึ่งค่ะ นี่ไงล่ะเจอก่อนก็ใส่ค่ะกรง spawn ล่ะลูก เกิดได้โดยที่ไม่มีกรง spawn เหรอคะ อันนี้มิวปักตัวนี้เพื่อลดการเกิดของ monster ตามธรรมชาติลงค่ะ ไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะแต่เป็นความเชื่อ เอ้ยเอ้ย อืมว่าแล้วได้ยินเสียงจากไหน ปักทอดเงียบ <laughs> ง่ายเลยค่ะ นี่กรง spawn อะไร skeleton อืม เป็นไงลูก รู้จักไหมพลังของท็อตอันเดียวค่ะ สบายใจเลย โอ้โห ของขอบคุณค่ะ พลังของท็อตอันเดียวค่ะ รู้เรื่อง เป็นไง ยิงไปค่ะ โห อ่ะ ปักท็อต นั่นไง ขนาดเบสจะยิงเรายังยิงไม่ได้เลยค่ะ มันมัน โอ พี มากท็อตอันเนี้ยนะ <laughs> มิวเคยเรียนรู้ตอนที่มิวได้เล่น อี เอ็ม สี่ ค่ะ เราก็เลยแบบโอ้โหประทับใจ เราบินได้ ลาวาก็ ก็ทำอะไรเราไม่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ <laughs> ทำอะไรมิวไม่ได้ เหตุผลง่ายๆ แหวน Ring of Arcana ค่ะ ความ โอ พี ของแหวนวงนั้นนั่นเอง อืม อ่ะละตัวเอง มิวรู้สึกว่ามิวต้องเอาการ์ดมาเยอะๆค่ะ กล่องการ์ด เราจะได้เก็บกรง spawn เพิ่ม ใช่ โอ้ โอ้โห ถ้าโดนรุมขนาดนั้นถึงตายนะคะเนี่ย โอ้โห ผลักออกค่ะ โอ้โห อันนี้ อันนี้หัว หัวหน้าบอส ห้องบอสหรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าโดนรุมขนาดนี้ถึงตายเลยนะ หนูบอกเลย โอ้ย สี่ตัวโดนเฉาะกันคนละทีก็ตายแล้วค่ะ นี่ดาบอะไรเอ่ย ดาบธรรมดา teleportation <laughs> ดาบทองสำหรับ blink ได้ค่ะ โอ้ ห้องนี้โหดโหด ห้องนี้โหดมาก ได้อยู่ค่ะ เอ้ย นั่น wither skeleton นายกรง spawn นายอยู่ไหน นายกรง spawn นายล่ะ ไม่แน่ใจค่ะ จุบตกใจ โอ้ย <laughs> ตีเองตกใจเอง วิ่งไป แงมผลักค่ะ โอเค โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เปิดโหมด แงวกวาน มีเบสตัวพิเศษค่ะ ตัวพิเศษหนึ่งตัว โอ้โห ระดับนั้น นี่ไง โอ้โห ถ้าโดนจริงๆก็ตายค่ะ จึ๊บ เออ ซอมบี้ขี่ไก่ เขาเล็งแม่นด้วยนะ เล็งเฉพาะมอนที่โจมตีเราค่ะ ไอ้พวกตัวธรรมดานี้ไม่มีปัญหาเลย โห เพียบข้างล่างนั่น ยิง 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 ล็อกเป้า ระบบนำวิถีทำงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ รืบมาเลย ใกล้ๆกันตรงนี้ค่ะหนูจะได้เก็บไป เจอแต่ skeleton ค่ะ ไม่เจอกรง spawn wither skeleton เลยหวัดดี <laughs> เปิดโหมดเวฟ ตราบใดที่มันไม่ใช่สะท้อน damage ใส่เราหมิวก็โอเค นั่นไง เห็นไหมล็อกเป้าค่ะ missile ของเราโหดจริงๆสวัสดีนาย มีกรง wither skeleton ให้เราไหม โอ้โห เคลียร์สบายๆค่ะ จัดไป ปึ๊บ เอ้ย เปิด โอ้โห โอเค ถอย <laughs> พลาดแล้ว ลืมดูค่ะ ลืมดูข้างล่าง เปิด อือเหมือนเดิมเลยค่ะ เฮ้ย มี มีตัวบางตัวพยายามดูดเรา อ๋อ ตัวแม่เหล็กดูดเราได้อ่า เวฟเคลียร์ค่ะ ดูดเราใช่ไหม ดูดเราใช่ไหม นี่เคลียร์ เฮ้ย ตัวนั้นไม่ตายอ่ะ อ๋อ เพราะ เพราะว่าลูกธนูไปทิศอื่นหมดค่ะ ไม่ได้เข้าหาเขา เมกาท็อต ชึบ นาย กรง spawn อะไรคะ skeleton อีกแล้ว กรง spawn wither skeleton หายากจริงค่ะ นี่อะไรเอ่ย กรง spawn Enderman อืม เดี๋ยวหมิว craft torch เพิ่มก่อน torch หมดค่ะ จัดไป นั่นกรง spawn อะไรเอ่ย โอ้ กรง spawn แบบรวมมอนเหรอคะ โอ้ ปักท็อตลูก อันนี้กรง spawn รวมมอนที่เก็บไม่ได้ใช่ไหม ใช่ เก็บไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นห้อง ห้องใหญ่เลยตรงนี้ มีตัวลากเราค่ะ เปิดโหมด <laughs> นี่แหละ ตัว ตัวไหนสักตัวหนึ่งลากเราอยู่ค่ะ เอาตัวเอง กรงอะไรเอ่ย wither skeleton คุ้มค่าค่ะ กรงนี้ กรงนี้ โอ้โห แต่เข้าตัวเราไปนี้เราจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นของอะไร ต้องไปนั่งหาใหม่ค่ะ นี่กรงอะไรเอ่ย skeleton จ้า โอ้โห ห้องนี้ อะ จัดมา ดาบ ดาบ อืม damage เบามากเลยค่ะ ยิง ยิง เคลียร์ โอเค อุ้ย มีสมบัติอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เปิดกล่อง ไป เก็บ เก็บ อ่า มันคือกรงรวมมอน มิวตอบให้เลย เพราะมันมีทุกอย่างจริงๆ นั่นไง มาแล้วค่ะ เป็นชุด โอ้ย <laughs> ไปแล้วจ้า โอเค ถือว่าเป็นการเคลียร์ที่ง่ายค่ะ ง่ายมาก คำถามคือทำไมมิวถึงพยายามเก็บไอ้ตัวนี้กลับบ้าน มิวกลัวว่ามอนมันจะบั๊กค่ะ แล้วกลัวว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เลยพยายามเก็บเก็บกลับบ้านเนี่ย เท่าที่เก็บได้ เท่าที่แบบ เอาแบบเรา safe เราปลอดภัยปุ๊บเราก็เก็บออกประมาณนั้นค่ะ ส่วนตัวไหนไม่ได้เก็บก็ถือว่าปล่อยๆไป <laughs> อะไรน่ะ pickaxe อะไรนั่น pickaxe ดีไหมคะเนี่ย pickaxe fortune ระดับหกว่าและเห็น pickaxe ผิดปกติมาค่ะ <laughs> เอออย่าเทียบไอ้กรงอะไรน่ะ skeleton อีกแล้ว จึ๊บ อันนี้ก็กรงรวมมอนค่ะ อืม เพียบเห็นไหม ถ้าไม่ได้เตรียมตัวมานี่เราจะเจอสารพัดมอนเลยนะคะ เออ โอ้โห จ้า ห้องนี้มีกล่องเยอะดีค่ะ หวัดดีจอนนี่ เข้าใกล้เราไม่ได้ละสิ โอ้ย สะดุ้งเอง <laughs> ใช้งานเองตกใจเองค่ะ <laughs> บางทีมันก็ลั่นอ่ะ โอ้ย มีดาบแต่นั้นดาบไม่มีชาน อุ้ย อะไรเนี่ยข้างล่างนั่น โอ้โห อะไรคะเนี่ย โอ้โหร่วงตกไปเหมือนถามความตายเลยตรงนั้นน่ะ พระเจ้าช่วย นึกว่าสำรวจเสร็จแล้ว โอ้ทางขึ้นเหรอคะ โอ้ทางขึ้น เปิดโหมด ยิงค่ะ โอ้โห ติดดาวค่ะ สองดาว สีส้ม นั่นก็เบสเหมือนกัน เบส โอเค โอ้โห มันได้ skill มาจากข้างล่างสุดเลยค่ะ spawn อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง อ๋อ จุดไฟจนท่วมแล้วก็เลยแบบหาไม่เจอ skeleton ค่ะ อันเนี้ย โอ้โห จึบจ้าใจเย็นลูก มันเกิดข้างบนค่ะ โอ้โห อันนี้ยิงทำทำงานกับเขาไม่ได้ เขาล็อกเป้าอยู่ <laughs> เขาล็อกเป้าไปที่อื่นค่ะ ตัวนั้นก็เลยรอดอยู่ นั่นเอง โอเค โอ้ นี่ไงกรง spawn skeleton ค่ะ มีตัวมีแม่เหล็กกำลังดูดเราด้วย อืม จัดไปลูก โอ้ ใช่ค่ะ ต้นอยู่ตรงนี้กรง spawn มอนรวม skeleton เออ ได้มาอีกแล้ว ยอดเยี่ยมจ้า อย่างน้อยวันนี้คุ้มค่ะ ได้กรง spawn wither skeleton มาตั้งสามกรงโดยประมาณนั่นเอง เปิด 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 โอเค ชึบ โอ้โห โอ้โห สำรวจ อันนี้หนูบอกเลยนะว่าเป็น หนทางพิสูจน์คน หนทางนี้ ถ้าไม่แข็งแกร่งพอหรือไม่เตรียมตัวมาดีพอตายนะคะเนี่ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห ยิงอัดนะ โอ้โห เพราะว่ามัน มันเป็นทางแคบๆ แล้วมนสารพัดชนิดค่ะ โอ้โห โหดร้ายเหมือนกัน มีของดีไหมลูก นี่ค่ะ แล้วมีมอนติดดาวด้วยนะ ถ้าแล้วถ้าถ้าเราโดนเขาพุ่งชาร์จเมื่อไหร่หนูว่าเราก็ไปสวรรค์ได้เลยค่ะ ตรงนี้ ปักทอดโอเค ดันค่ะ นั่นแหละไปอยู่นู้นเลยลูก อืม โอ้โห ยังไม่หมดค่ะ เยอะมาก ทั้งตัวมีสกงมี skill โอ้โห จ้า มันอยู่ตรงไหนล่ะ ข้างหน้าข้างหลังเรา สักตัวหนึ่งอ๋อ ตรงนั้นค่ะ เรียบร้อย มีแค่ตัวเดียวที่ยิง skill ทะลุเราได้ โอเค โอ้โห เยอะจริง เดี๋ยวนะ กล่องการ์ด สิบเอ็ดกล่องค่ะ night vision หมดแล้ว อันนี้หมู อันนี้ blaze จ้า ใจะเย็นลูก เดี๋ยวจัดให้ทุกตัว เคลียร์หมดค่ะ เรียบร้อย นี่อะไรกรง spawn ตัวนี้ ไม่แน่ใจ เจอแต่ธนูเต็มไปหมด <laughs> อยู่ไม่แน่ใจค่ะ โอ้เก็บเข้ามาเลย เก็บ night vision โอ้โห หมดแล้วเหรอนี่ night vision เราเหลือขวดสุดท้ายค่ะ จัดไป เฮ้ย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  อ๋อมันมี shield ค่ะอันนี้เขาเรียกว่ามี shield มี shield ลูกธนูมันก็เลยกระเด้งออกค่ะประมาณนั้นไปเลยค่ะเคลียร์ ด้วยความไว อ่ะตัวเอง โอ้โหกรง spawn รวม <laughs> เยอะนะคะเนี่ย มันรวมนี่เยอะจริงๆขยันมาด้วยนะเออ อันนี้ชั้นไหนอีกแล้วลูกเนี่ย เอาฝั่งนี้ก่อนค่ะ เปิดของเหมือนเดิมเลยเปิดต่อ โอเค ของเหมือนเดิมค่ะ อ่ะนี่แน่ ไหนไหนตัวพิเศษ อะไรเอ่ยโอ้ยติดเอฟเฟกต์ เราไม่มีชาวบ้านเนาะเราไม่ต้องกลัวเอฟเฟกต์นี้ใช่ไหมคะเนี่ย Bad Omen น่ะแต่หมิวมีนมไหมเอ่ย มีหนึ่งถังเอามาจากไหนคะเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ แง้มเรียบร้อยค่ะล้างเอฟเฟกต์ night vision เราอีก แต่ก็ไม่ติดคำสาปเนาะถือว่าดีค่ะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆปักท็อตไปเรื่อยๆเปิดกล่องไปเรื่อยๆ อะไรคะดำๆ อย่าบอกนะว่ามันยังมีจะยังจะมีชั้นข้างล่างต่ำกว่านี้อีก อาจจะเป็นได้ค่ะ แบบตกไปนี่ตายแน่ๆอะไรอย่างนั้น โอ้โหเออหมอนเยอะมากตกหลุมนี่ถึงตายนะคะเนี่ย กู้สร้างไม่ได้ด้วยนะจริงๆเปล่ามันเป็นแค่ฐานอาคารเฉยๆค่ะ ใช่แต่ว่ามี monster ร่วงลงมาเยอะถ้าเราร่วงลงมาก็ถึงตายได้ค่ะ แต่ตอนนี้เราถึกเราก็เลยไม่น่าจะตายโอเคตัวเองมีของอะไรลูก <laughs> โอเคมันแทรกอยู่ตรงนี้เหรอ Wither Skeleton ยอดเยี่ยมค่ะอยู่ข้างล่างนี้นั่นเอง คุ้มค่าคุ้มค่าได้หลายกรง มีว่าเราน่าจะเคลียร์เรียบร้อยค่ะในส่วนของ พื้นที่โซนแห่งนี้ถือว่าสุดยอดเลยเอาล่ะทุกคนคะเรียบร้อยค่ะโอ้โหเคลียร์ เคลียร์เยอะเออยังเหลือตรงนี้ค่ะ Wither Skeleton แต่จะไปยังไงล่ะโครงสร้างแบบโอ้โหซับซ้อนมากหมิวว่าหมิวได้กรง Wither Skeleton เพียงพอแล้วค่ะ slash home กลับบ้านค่ะ <laughs> เรียบร้อยกลับถึงบ้านปลอดภัยยอดเยี่ยมค่ะ combo นี่ค่ะธนู Archangel ค่ะยิงแบบหลายลูกได้ยิงแบบหนึ่งลูกได้เปิดโหมดยิงรัวได้ยอดเยี่ยม แล้วก็นี่ค่ะ inter Interdiction Torch เป็นอะไรที่ดีมาก monster เข้าใกล้เราในระยะนี้ได้ไม่ได้เลยสุดยอดค่ะ monster ไม่สามารถทะลุได้เวทยิงไฟผ่านไม่ได้แล้วรวมกับแหวน Arcana เราบินได้อีกเราเป็นกึ่งกึ่งอมตะด้วยสิ่งนี้ค่ะ Lightstone ตราบใดก็ตามที่เรามี อี เอ็ม ซี ค่ะค่าพลัง อี เอ็ม ซี เนี่ยที่เป็นฐานเขาก็สามารถที่จะเงียบๆอาหารเราเพื่อรีเลือดได้เรื่อยๆค่ะเป็นอะไรที่ดีมากระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าโดน damage หนักๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเออแต่นี้หมิวว่าดีดีมากๆค่ะ เอาละค่ะ สบายแล้วใช่ไหม แน่นอน ต้องบอกเลยว่าในพื้นที่บ้านของเรานี่ค่ะ หลายโซนเริ่มพัฒนาขึ้นแล้ว part หน้ามาเจอกันค่ะ โซนเกี่ยวกับ mod สีขาว เราเตรียมหัวไว้แล้ว เราพร้อมที่จะทำฟาร์มแล้ว โซน create ของเราก็สบายแล้ว ทีนี้ต่อไปเครื่องจักรสีขาวค่ะ มาเจอกันใน part หน้า โอเค